ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ หนูจะระเบิดสตูดิโอพี่ดีมภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ใครที่เล่น Blox Fruits ใน Roblox แล้วสนใจปั๊มเลเวลติดต่อไปที่เฟซนี้เลย อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
แฟนคลับ Official
สวัสดีวันอาทิตย์และเวลา5โมงเย็นหรือคนอื่นอาจจะไม่ได้ดูวันอาทิตย์หรือคนอื่นจะไม่ดูตอน5โมงเย็นก็เถอะก็เอาเป็นว่าสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมดรีมคุงนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม MiniWorld กันอีกแล้วนะครับผมเรามาอยู่กันใน MiniWorld part ที่4ตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมเราจะไปถึงจุดมุ่งหมายนี้แล้วนะครับก็ด่านที่61ก็น่าจะไปถึงที่ด่านที่80หรือ70นั่นแหละครับ ก็เราจะมาลุยกันเลยนะครับ part สุดท้ายแล้วนะครับนะเราต้องไปให้ถึงฝันให้ได้เดี๋ยวทำไมมันแปลกๆฮะ เรากระโดดไปอย่างนี้ก็ได้หรือว่า โอ้ยทำไมบล็อกสั้นๆขนาดนี้มันยังดูยากเลยเนี่ย โอเค part สุดท้ายแล้วนะครับเมื่อเช้าใครที่ได้ดูพลักพเลิฟเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะ โอเค ไปกันต่อเลยอะจึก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 อะเจิงไป ลุยครับลุยตอนสุดท้ายแล้วตื่นเต้นเหมือนกันนะแบบว่าเราผ่านมาจนถึงขนาดนี้แล้วอะนะลองคิดไปดูตอนแรกดิใครยังไม่ดูตอนแรกลองไปดูนะว่าความพยายามพี่มันขนาดไหนอ่ะ อันนี้เป็นแบบว่าเขาวงกตห้ามโดนเลยจ้า กูโดนไปหลายรอบแล้วกูจะตายห่าไปเนี่ย โอ้ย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  โอเคไปยังไงเนี่ย ชิบไก่ละ โอเค ไปสุดท้ายเราก็รอด เฮ้ยจะถึงแล้ว มันไปได้ยังไงผ่านไปไม่กี่นาทีเอง เราจะถึงแล้วเนี่ย เอาไม่นะ ทางยาวไกล โอเค ลุย ว้าว ลาวา ไม่ได้กินฉันหรอกนะโอ้ยโอ้ย อุตส่าห์พูดไม่ได้กินฉันหรอก save ก่อนแล้วก็ เกิดใหม่ไม่ได้ save อ่ะตายเลยแล้วกันไม่อยู่แล้วเอา มันเพิ่งมาหายตอน ช่างมันเถอะไม่เป็นไรถือว่าเรารีเลือดนะครับ ลุยกันต่อเลยนะครับกับด่านที่66แล้วนะครับนะเราคงจะอยู่ที่70นะครับมี70ด่านนั่นเองโยโอ้โห โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรบร เรายังไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยเฮ้ยเกือบกลับไปที่เดิมแล้ว แม่ โอ้โหผ่านไปได้ยังไงเนี่ย ดรีมคุงผ่านมันมาได้ยังไงดรีมคุงเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ไม่เคยเล่นปากัวที่แบบนานขนาดนี้เลยนะเนี่ยสำหรับเกมนี้นะเอาละ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับทุกคน หาเรื่องใส่ตัวอีกแล้ว อ๋อ บล็อกล่องหนปะใช่ปะ ใช่ไหม บล็อกล่องหนครับให้เรารู้ว่าแบบ นี่บล็อกนี้นะโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ พี่ลองแบบไม่มองดิ ขนาดกำลังแบบไม่มองนะเนี่ย ลองอีกรอบแบบไม่มองไปกะเอา ไม่ทันอะไรเลย ไปกันต่อ เอาละเริ่มยากแล้วคือแบบจะให้กูจบง่ายๆไม่ได้เลยหรือไง จะให้คลิปนี้จบไวๆไม่ได้เลยหรือไง อันนี้ดูเหมือนว่าอันนี้จะง่ายกว่านะใช่ปะ ไม่รู้ป่ะ ไป พอๆกัน อ่ะเราไปทีละนิดแล้วกันเราไม่รีบแล้วกันนะ อ่ะเราทีละนิดแล้วกัน เฮ้ยเจ็บอ้าว ให้ความหวังให้ความหวังจัด ถ้ามันอยู่ตรงนี้มันก็น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ฮึบปุ๊บ เอ้ยเฮ้ยมันยากเว้ยทุกคน มันยากกว่าอันอื่นอีกนะบอกไว้ก่อน อ้าว Hey hey bro hey bro มันยากมากเลยนะนายรู้บ้างไหมว่ามันยากขนาดไหนอ่ะ มันยากมากเลย อยากให้น้องๆได้เล่นกันนะน้องๆจะได้รู้ว่าแบบมันยากสักแค่ไหนอ่ะ ถึงขนาดให้รู้นะว่ามันมีทางที่แบบเราไปได้อ่ะ เนี่ยเห็นป่ะเราอาจจะไปชนขอบมันก็ได้ เห็นป่ะเห็นป่ะ ยาก เผื่อเขาอาจจะกวนเราก็ได้อาจจะแบบสูงกว่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะบล็อกที่เราไม่เห็นอ่ะ ผมแบบตื้นตันมากเลยแบบภูมิใจคนสร้างแมปมากอ่ะจริง แบบเคารพอ่ะ respect อ่ะพูดเลย แบบเขาทำได้ยากขนาดเนี้ย ผมอยากรู้มากว่าเขาเล่นเองจะเป็นยังไง โอเค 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 เอาจัดใจเก้าถือว่าเราได้อยู่นะทุกคน วัดแซน ไป กันต่อครับเริ่มเหนื่อยแล้ว วันนี้เราอัดคลิปเยอะมากเลยทุกคน เราจะถึงแล้วเว้ยทุกคน เราจะกลับไปทางเดิมใช่ปะ ถ้าเราไปนี่เสร็จปุ๊บเขาจะให้เรากลับไปทางเดิมใช่ไหม พูดถึงก็สูงอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวผมโอเคครับทุกคนพี่ขอโทษจริงๆนะครับถ้าเกิดน้องๆคงงงกันใช่ไหมแบบเอ้าทำไมพี่ไม่อยู่ตรงนี้ก็คือว่าพี่เพิ่งรู้ตัวว่า เผ <coughs> ลอกดเลิกอัดไปตอนนั้นน่ะที่พี่แบบให้ไม่ได้เห็นมือแบบเนี้ย เนี่ย พี่ไม่รู้ว่ามันจะกดเลิกอัดเว้ยแล้วคือแบบโอ้โหพี่ก็พูดแบบโอ้โหกระโดดแบบมันมีต่อแบบจริงๆคิดว่ามันจะจบแล้วนะมันมีต่อแบบยาวมากอะเนี่ยทุกคนเอาให้ดูเนี่ยตรงเนี้ย ขึ้นมาอีกอะแล้วก็มีเข้าไปในห้องอะไรสักห้องหนึ่งอะคือแบบเสียดายขอโทษจริงๆเว้ยทุกคนผมขอโทษจริงๆเลยคือแบบมันพลาดมากอะ โอ้โหพี่แบบเซ็งมากเลย อยากจะย้อนกลับไปเล่นต่อนะแต่ก็แบบตัวเองก็เหนื่อยแล้วอะแบบทำงานแบบปวดคอแล้วอะจริง <sighs> เนี่ยจบแล้วทุกคน ก็คือแบบเสียดายมากๆที่ไม่ได้ให้น้องได้ดูกันน่ะแบบ มันมีทางไปต่ออีกอะ คือแบบมันย้อนไปไม่ได้แล้วอะเดี๋ยวพี่กลับไปให้ดูนะ อ่ะเนี่ย ถ้าย้อนไปก็ได้แค่กระโดดย้อนไปแค่เนี้ย แบบโอ้โหโคตรเสียดายเลยแล้วพี่แบบพูดแบบไปเยอะมากแบบ โอ้ถ้าน้องไม่ติดขัดอะไรนะพี่แบบโอเคเลย เนี่ยเสร็จแล้ว เรามาถึงละ ตัวเจ๊ เนี่ยทุกคน จบแล้ว เซ็งมากมากก็ต้องขอบคุณแมปจาก PK Gift Simmy กันด้วยนะครับผม โอเค ให้ไปเลย นะครับ โอ้เสียดายมากเลยอะทุกคนคือแบบ โอ้เซ็งอะเซ็งแทนเลยอะ เดี๋ยวพี่เข้าไปใหม่ก่อน โอ้เซ็งแทนน้องอะ คือแบบ เล่นไปแล้วแล้วมันแบบเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือเริ่มใหม่นะ แต่คือคงไม่เริ่มใหม่แล้วแหละก็คือเล่นจบแล้วนะครับก็เป็นว่าสำหรับใคร ไม่รู้สิ เดี๋ยวเราไปดูแบบแมปไอ้ ออกไปดูแมปข้างนอกได้ไหมเขาให้ออกเราออกไปปะ โอ้คือเซ็งแทนจริงๆอ่ะโอ้ย ตายแล้วดรีมคุง เนี่ยเห็นไหมมันมีทางไปต่อในตรงนู้นนะทุกคนมันยังมีอีกเลย มันไม่ได้มีแค่นั้นอ่ะ ตาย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  ขอโทษจริงๆเว้ยทุกคนเอาเป็นว่าขอโทษแบบขอโทษจากใจเลยแล้วกัน นะครับ ไม่คิดว่ามันจะแบบโอ้ตาย นั่นแหละเดี๋ยวพี่ลองไปดูเดินดูก่อนนะว่ามันมีอะไรอีก ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละมั้ง แมปก็ประมาณนี้แหละโอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ลองกระโดดไปดูตรงนั้นให้ดูก็แล้วกันว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวพี่พาไป ไป เนี่ยพี่พูดเยอะมากเลยพี่เล่นเพลงนี้ให้ด้วย อันนี้เดี๋ยวพี่ย้อนไปให้ดู นี่ มันเป็นตรงนี้เว้ยทุกคน เนี่ยเป็นช็อตที่พี่เหวอเว้ยนี่แหละคือตรงนี้แหละ นะครับพี่ก็กระโดดมากระโดดมาอะไรประมาณเนี้ย แบบเซ็งจัดๆเลยแบบโอ้โห ไม่ได้ให้น้องๆได้ดูกันอะ รู้สึกแย่นะพี่รู้สึกแย่มากเลย เนี่ย พอเรามาปุ๊บไปทางนี้ก็ไปต่อ ไปอย่างนี้ชึบชึบแล้วตอนมารู้ตัวตอนไหนรู้ไหมตอนที่แบบถึงที่แล้วอะ ไปก่อน อะไรเนี่ย โอ้ตอนนี้คือแบบ เฟลจัดๆอะ ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองไปกดอะไรอะ แบบเซ็งมากอะแล้วนี่ทำไมไปไม่ได้สักทีอะ โอเค คงไม่ว่ากันเนาะทุกคน เนี่ยมันมียัน105เนี่ยประมาณเนี้ย อะไรเนี่ย ผมไม่อยากแบบคือแบบกำลังอารมณ์ดีเลยอะแบบไม่อยากให้น้องๆเห็นพี่เซ็งเลยอะแต่นี่แบบเซ็งแบบเซ็งมากๆอะเนี่ย มารู้ตัวตอนอยู่ตรงนู้นอะ คือแบบโอ้โหคือจำได้เลยคลิปตรงเนี้ยคือแบบพี่แบบพูดแบบมีความสุขจัดเลยแบบโอ้ทุกคนเนี่ยมันง่ายๆมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย แบบพูดแล้วก็แบบประกาศชี้แจงข่าวสารต่างๆแล้วโอ้โหเซ็งจัด พูดเลยว่าเซ็งจัดเนี่ยตอนนี้เริ่มแบบเริ่มรู้สึกตัวแล้ว อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วกันนะครับทุกคนถือว่าเล่นย้อนให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ในนั้นมันเป็นห้องใหญ่มากนะมันเป็นทางไปต่อเยอะมากเลยนะไอในห้องที่พี่พาไปแต่แค่แบบมันย้อนกลับไปไม่ได้แล้วอ่ะ อันนี้ยังพาแบบเดินพาเดินแบบย้อนกลับมาดูได้อยู่ นะครับ ตรงนี้เนี่ยแหละที่เพิ่งแบบเริ่มรู้ตัวแล้ว นะครับ มีถึงแค่110นะจ๊ะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังตอนแรกพี่จะงงกับตรงนี้เว้ยแล้วพี่ก็จะบอกว่าเขาเหมือนเขาจะเน้นให้แบบเราไปทางซ้ายอะไรอย่างนี้ตั้งแต่อะไรอย่างนี้มาเนี่ยพี่ก็พูดไป เซ็งจริงๆเลย โอเค เล่นต่อไปทุกคน เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันแปลกๆละมันเริ่มแปลกๆละ กูยังผ่านมาได้เลยด่านเนี่ยตรงนี้มันง่ายมากไงตอนนั้นน่ะตอนที่พี่อ่านคือแบบเทคเดียวจบเทคเดียวผ่านเลยเนี่ยตรงเนี้ย คงเป็นเพราะเครียดด้วยแหละ เนี่ยทุกคน เนี่ย3 2 1นั่นแหละทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันซีรีส์ใหม่แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอโทษจริงๆครับผม I'm sorry bro.